สาย L N ต้องเข้าให้ถูกนะ
เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะฮะตอนนี้เราก็พามาดูลูกพี่
เพราะว่าสาย L ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ครับ FC สัญลักษณ์นะครับผม
นะครับอัปเดตสายไฟ
มี L N ครับ L N คือกราวเป็นตัวบังคับให้สายวิ่งถูกทางนะครับผม
นี่ เตรียมมาใส่หลอดฝั่งนี้พี่น้อง
FC
นะฮะ
แล้วแดงไฟต้องเข้า L นะครับผม กันไฟสลับขั้วครับผมนี่นะครับผม สาย ground เป็นสายกันไฟสลับขั้วนะครับนี่นะครับผม ตอนนี้ที่แยก main เนาะตอนนี้แยก main กัน อันนี้เป็น main แสงสว่างครับ main แสงสว่าง FC นี่เราต้อง mark ก่อนตอนลากสายต้อง mark ว่านี่เป็น main แบบนี้เป็นดับคือวิ่งหาหลอด FC แล้วก็ครับผม
เอกเอก
นี่ครับสายฟ้าสีฟ้าสายนี้ต้นครับ นี่ต้นขีดจ้ำหากัน FC
ว่าเองฮะ แม่งดูไม่รู้เลย
นี่ต้นขีดจ้ำหากันครับผม จ้ำหากันเลยครับผมจ้ำลูกกัน เอาไฟตัด เอาไฟตัดเฉพาะเส้นมีไฟครับผม นี่ครับ FC ก็ เป็นแนวทางนะแนวทางครับผมต้องไป คือไม่ได้สอนนะไม่ได้สอนนะครับผม แนวทางกับพันตามลายที่เรา พิมพ์เนี่ย นี่ครับผมมันดูมืออาชีพหน่อย ต้นคือ นี่คือเมนนี่ก็ดับนะครับผม ก็เข้าสวิตช์เลย FC นี่นะครับผมตอนนี้ที่แยกเมนครับแยกเมน นี่นะครับผม Main ก็เข้าหนึ่งเนาะ main เอาหนึ่งนี่ครับผม ปึ๊บนะครับผมนี่ครับเสร็จนะครับ คือนี่ตอนนี้จำผ่านนะครับผม ส่วนสายที่มีไฟต้องผ่านสวิตช์ก่อนนะครับผม ห้ามเอา neutral ผ่านสวิตช์เนาะ เอา neutral ผ่านสวิตช์คือหมายความว่านะครับผม เวลาเราปิดไฟปิดสวิตช์คือไฟยังไปแช่อยู่ที่หลอดนะครับผมเป็นอันตรายนะครับผม ดังนั้นเอาสวิตช์มีไฟผ่านสวิตช์นะ FC เป็นการเดินกระจายไฟแบบแยก main
พิมพ์หาเหงื่อแตกแล้วนะคะ
แยก main
นะตอนนี้ลูกพี่เราก็
นะครับผม แล้วก็
อธิบาย
ต่อให้จบต่อให้จบ
นะครับ
FC
เดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับ
เดี๋ยวครับรอสวัสดีครับ
เก็บสายไฟตรงนี้นะครับ เข้าร่องเข้ารางแล้ว FC ทุกท่านนะแล้วก็ต่ออีกทีหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ฮะ
เติมเป็นรอบ20
บ่เอ้าเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนพี่น้องเนาะ นี่ครับผมจะพาขึ้นมาดูด้านบนนะพี่น้องเนาะ นะครับ การเดินสายนะครับ เดินท่อเนาะนะครับนู่นนะครับ ยาวไปทางนู้นนะครับ เราเดินตามนะครับหลัง กำแพงนี่เลยนะครับ เดินตามมาแล้วก็เลี้ยวโค้งมาตรงนี้เป็นกล่องพักสายนะ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ นี่ครับจะไหลลงมา ที่สวิตช์ปลั๊กนะครับ ก็วันนี้ก็งานจะจบแล้วครับนะ จำแค่จุด2จุดก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สายเราเดินไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ขออนุญาตลงกันพี่น้อง
ไอ้ป้าเบื่อแล้วไอ้มาละไล่ล่ะ
ปิดฝาก่อนครับพี่น้อง เอา เรียบร้อยสวยงามนะครับ หลังจากนี้ก็ เอาสวิตช์ มาเสียบ มาต่อจบครับ สวยงามดีพี่น้องนู่นนะฮะ
จบเลยบ่
เรียบร้อยดีเข้า จงเข้าจุดแล้วเดี๋ยวจะเอา ไอชุดที่เราประกอบไว้นะครับเข้าไว้เลย นะครับ ตรงนี้ก็จะจำสายนะครับพี่น้อง ต่อสายไฟ จำสายอันนี้จะไว้ทำเป็น ต่อสวิตช์เนาะ นะครับ อันนี้จะต่อกันนะครับ3เส้น ต่อสายก่อนพี่น้อง พันเลยจุดประมาณ1เซนนะครับแล้วก็ม้วนลงกลับมานะครับ แล้วก็เลยจุดต่อนะครับประมาณอย่างละเซน ครับ 3-4 รอบแล้วแต่นะครับยิ่งหนายิ่งดีแต่ว่ามัน เปลืองแต่ว่าปลอดภัยครับพี่น้อง นี่ก็เรียบร้อยครับ ครับ ต่อไฟปุ๊บ เสียบเขาเลยพี่น้องรุ่นนี้สบายสบายไหมง่ายๆปุ๊บปุ๊บ จบนะครับ แล้วก็ ปลั๊ก L N แล้วก็ ground จบครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ยึด นะครับยึดปุ๊บปั๊บปิดฝา แบบนี้นะครับ ปุ๊บ ก็ถือว่าจบนะครับขั้นตอนกระบวนการ ปิดนะครับพี่น้องนะ นี่ก็เป็นคร่าวๆเนาะ พาทุกท่านมาดูนะเพื่อ เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับนะโอเคผมขออนุญาตอัปเดตคลิปไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ